สวัสดีครับพี่น้องนัก DIY วันนี้เราก็จะมาซ่อม รีโมทแอร์หน้าจอดำ แบบนี้ครับ เราก็มาเริ่ม ซ่อมกันได้เลยครับ เราก็แกะฐานออกมาก่อนครับผม พอแกะมาแล้ว แบบของผมเนี่ยมันไม่ใช่น็อต เราก็ใช้ไขควงปากแบนเล็ก งัดได้เลยครับผม นี่ข้างหลังมันจะเป็น กิ๊บ ล็อกนะครับ แกะเลยครับ ค่อยๆงัดนะครับพี่น้อง นี่ ค่อยๆงัดออกมา นี่ครับผม บางรุ่นก็เป็นแบบขันน็อตนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เราเปิดฝาออกมาแล้ว นี่ครับสภาพข้างในมัน โอ้โห ดูไม่ได้เลยครับข้างในมัน เราก็แกะน็อต4ตัวนี้ออกมาเลยครับ จากนั้นเราก็ดึงชุดวงจรครับ อีกอย่างนึงพี่น้องจำรูนี้ด้วยนะครับ รู ที่เสียบแผงวงจรมันจะมีสองรูนี้ เราก็ จำไว้ด้วยนะครับ เวลาใส่มันได้ง่าย หรือไม่งั้นก็ใครที่ว่าไม่จำก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายได้เลยครับ เบาๆนะครับพี่น้อง ดึงเบาๆ นี่ครับผม ดึงออกมาเลยครับเบาๆ นี่ครับผมข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ถอดชุด หน้าจอมันออกมาเลยครับ นี่ครับข้างในมันจะอยู่แบบนี้เลย ก็ ผมก็ขอทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ครับดึงออกมาเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้องมันจะมีฟิล์มอยู่ ฟิล์มตรงนี้ครับให้เราแกะออกเลยครับ นี่ครับผม ให้เราลอกออกมาเลย หลังจากที่เราลอกฟิล์มมาแล้ว ก็ให้เราใช้ แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำมันรอนสันก็ได้ คือเอามาถูเบาๆนะครับ ถูตรงนี้เบาๆให้คราบกาวมันออก ครับพอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ให้เราใช้ฟอยล์ขัดหม้อนี่ครับ คือ ตัดแล้วให้ขนาดมันเท่ากันและเอามาติดแทนฟิล์มที่เราลอกออกนะครับ วัดก่อนนะครับ หลังจากที่เราได้ ฟอยล์ ขัดหม้อที่เราตัดเมื่อสักครู่แล้วก็ให้เราติดได้เลยครับผม พยายามอย่าให้ยับนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย พอเราติดเสร็จแล้วมันก็จะอยู่สภาพนี้เลยครับ ก็ให้เราทำความสะอาดที่โครง ของมันครับ แล้วผมก็ใช้ แปรง นี่เลยครับ ตอนเราใส่กลับให้มันเข้าล็อกด้วยนะครับ นี่ตัวแผงวงจรของมัน เราก็ทำความสะอาดด้วยแปรงขนอ่อนได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มประกอบได้เลยครับ ทำเบาๆนะครับผม พอเสร็จแล้วก็ให้เราใส่แผงวงจรที่ถอด เมื่อสักครู่นี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ดูล็อกด้วยนะครับผม นี่ครับล็อกมา 1 2 ให้มันเข้าล็อก แล้วก็ขันน็อตได้เลยครับ ในส่วนขันนี่ให้เราขันมุมทะแยงก็ได้นะครับ มันได้เข้าแบบพร้อมๆกัน เสร็จแล้วก็ ประกอบฝาได้เลยครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง กดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านแล้วจะลองเปิดดูนะครับว่าหน้าจอมัน ใช้ได้หรือไม่ กดเลยนะครับ ปั๊บนี่พี่น้อง ใช้ได้แล้วครับผม นี่เปิดนะครับผม นี่ครับผมใช้ได้แล้วครับ นี่ครับลองหันมาครับ นี่แล้วก็กดแบบนี้ นี่คือสัญญาณนะครับ สัญญาณที่ออกจากรีโมทถ้ารีโมทของ ท่านใช้ได้ สัญญาณนี้ก็จะขึ้นด้วยนะครับ คือก่อนเราจะ แกะรีโมทตอนแรกอันดับแรกคือให้เรากดดูนี้ก่อน ผมก็ลืมไปนะครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ ครับวิธีเช็คนะครับว่ารีโมทแอร์เรายังใช้ได้อยู่ไหมให้เราเปิดกล้องเลยครับ พอเราเปิดกล้องมือถือเสร็จแล้วก็ให้เรา หัน ตัว ดวงไฟ รีโมทนี่ครับหันเข้ากล้องแล้วก็ให้เรากดเปิดเลยครับ นี่ครับผม ถ้าเกิดว่าเรากดเปิด แล้วมันขึ้นไฟสีม่วงนี้ก็แสดงว่ารีโมทของเรา ยังใช้ได้อยู่ครับ ขอบคุณนะครับ